ใจนะครับจังหวะไหนนี่โอ้โหมีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆครับ
ดูในของโปเต้ครับมาจังหวะจับนี่ขึ้นข้อได้สวยเลยนะครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับเพชรน้องฟาร์มขยับแข้งขวานำทางมาสอดแขนยัดไปครับโปเต้อ้าวมีศอกใกล้ๆเหมือนจะมีแผลปริตรงดั้งจมูกนะครับของโปเต้ครับ
อ้าวนี่ครับเริ่มเห็นเลือดแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มดู โอ้โห มาแกฉายแกโชว์นี่มาเป็นชุดเหมือนกันโปเต้ครับซ้าย ดูนี่ครับ ขยันเดินเปิดเกมก็ต้องเพชรน้องฟาร์มครับแต่ว่าดูอาวุธสวยมาที่มาแรงเลยครับโปเต้
โปเต้นี่5ยกแน่ไม่มียอมนะครับชนอย่างเดียวอยู่ที่ว่าเอาเพชรน้องฟาร์มนะครับเบียดเข้าไปออกแข้งต่อยหมัดโปเต้นี่ก็มีจังหวะลูกขวางแล้วก็แทงนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดแล้วออกได้สวยนะครับแต่อย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรน้องฟาร์มนี่ไม่สนนะครับ
อ้าวฟันยางฟันยางครับฟันยางของโปเต้ครับหลุด กรรมการดอนชัยทาธินะครับให้ที่มุมน้ำเงินครับล้างน้ำสักหน่อยหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับใส่สู้กันต่อครับ10 วิสุดท้ายปลายยกที่4นะครับอ้าวแข้งขวาไปครับวงยัดเข่าไปของโปเต้อ้าวตีตี แบบฟันยางหลุดแล้วแกคึกเอาแข้งขวาครับเสียจังหวะเกือบจะล้มไปเหมือนกันครับ
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้เพชรน้องฟาร์มพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในเหมือนเดิมมาดูว่าโปเต้ก็มีลูกไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับ